ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2022 ที่เมืองโซเฟียประเทศบัลแกเรีย ซึ่งการแข่งขันดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 29 มิถุนายน 2565 ซึ่งเป็นเกมการแข่งขันวันแรกของสัปดาห์ที่ 3 ในนัดที่ 9 ซึ่งทีมชาติไทยลงสนามพบกับทีมชาติเกาหลีใต้ ซึ่งผลการแข่งขันทีมชาติไทยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมสามารถเอาชนะทีมชาติเกาหลีใต้ไปได้ 3 เซตรวด ซึ่งนัดนี้นะครับชัชชุออนสามารถทำคะแนนสูงสุดให้กับทีมชาติไทยโดยทำไปทั้งสิ้น 14 คะแนน ซึ่งณขณะนี้ทีมชาติไทยแข่งไปแล้ว 9 นัด ชนะ 5 แพ้ 4 มี 15 คะแนน ซึ่งหลังจากการแข่งขันก็ได้มีแฟนๆวอลเลย์บอลชาวต่างชาติได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้ในช่อง YouTube ของ Volleyball World นะครับ เดี๋ยวเราไปลองฟังกันครับว่าพวกเขาเหล่านั้นจะมีความคิดเห็นอย่างไรกับการแข่งขันในนัดนี้กันบ้าง ติดตามได้ทาง Up Comment ได้เลยครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นแรกครับท่านนี้เขาบอกว่า ฉันขอเป็นกำลังใจให้กับประเทศไทยในการคว้าเหรียญ vnl สาวๆไทยสมควรได้รับมันเป็นอย่างมากและคนไทยก็สมควรได้รับมันฉันจะเป็นกำลังใจให้กับประเทศไทยจากที่นี่บราซิล เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ทีมไทยคู่ควรกับโอลิมปิกเกมฉันหวังว่าจะได้เห็นพวกเธอเล่นในปารีสในปี 2024 มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ตอนนี้ฉันกลายเป็นแฟนของประเทศไทยไปแล้ว หวังว่าพวกเธอจะไปได้ไกลและฉันก็จะเป็นกำลังใจให้ ในฐานะคนบราซิลฉันสนับสนุนทีมบราซิลเป็นอันดับแรกและหลังจากนั้นก็คือประเทศไทยขอพระเจ้าอวยพร เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้ก็บอกว่า นี่คือทีมขวัญใจของทุกคนชัชชุออนกับ5บล็อกของเธอหยุดประทับใจในตัวเธอไม่ได้จริงๆเรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป บรรดาผู้เล่นของทีมไทยดูสนุกกับเกมสนุกกับการเล่นและฉันก็มีความสุขเช่นกันที่ได้เห็นภาพเหล่านั้นจากชาวญี่ปุ่น ความคิดเห็นต่อไปครับความคิดเห็นนี้มาจากชาวเกาหลีนะครับโดยท่านนี้แสดงความคิดเห็นไว้ค่อนข้างยาวนิดนึงนะครับโดยเขาบอกว่า วอลเลย์บอลทีมเกาหลีใต้ไม่มีมาตรการใดๆหลังจากที่คิมยอนควองอำลาวงการ นักกีฬาจากประเทศอื่นๆก้าวหน้าในการเล่นต่างประเทศซึ่งต่างก็ได้รับประสบการณ์มากมาย แต่ว่าผู้เล่นเกาหลีไม่มีการได้เติบโตในต่างประเทศ ปัจจุบันความนิยมวอลเลย์บอลหญิงของเกาหลีเพิ่มขึ้นตั้งแต่การแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่โตเกียว และถึงแม้ว่าเงินที่ได้รับจากการเล่นในวอลเลย์บอลลีกจะสูงมากก็ตาม แน่นอนว่าผู้เล่นเกาหลีต้องการประสบการณ์บนเวทีโลก แต่การเล่นในต่างประเทศถือเป็นตัวแทนของประเทศ ซึ่งมันก็มีค่าใช้จ่ายและความรับผิดชอบ แต่มันก็ไม่เป็นไร เพราะว่าทีมนี้ยังเด็กและเป็นครั้งแรกของเราใน vnl มันดูเหมือนว่าจะมีความรู้สึกอิ่มเอมใจ และเป็นเรื่องที่ดีที่มีข้อความสนับสนุนในเชิงบวกที่ได้แสดงความคิดเห็นระหว่างเกม แฟนๆต่างก็บอกกันว่าให้ใจเย็นๆ เพราะว่าพวกเธอนั้นยังเป็นผู้เล่นอายุน้อย แต่ว่าผู้เล่นของประเทศอื่นๆทั้งหมดก็เป็นผู้เล่นอายุน้อยเช่นเดียวกัน คุณควรจะคิดว่าการเล่นในเวทีระดับนานาชาติ ควรจะเป็นสถานที่สำหรับการใช้ทักษะของคุณ ไม่ใช่สำหรับสร้างทักษะ หากว่าถ้าเล่นในนามของทีมชาติ ผมต้องการให้ผู้เล่น ผู้ฝึกสอนและสมาคมวอลเลย์บอลทุกคนทราบถึงความสำคัญของมัน และชาวเกาหลีท่านนี้ก็กล่าวทิ้งท้ายไว้นะครับว่า ถ้าหากวอลเลย์บอลของเกาหลีนั้นน่าเบื่อหน่ายและไม่มีการเปลี่ยนแปลงหลังจาก vnl และยังคงยึดติดกับการเล่นแบบเก่าๆในวอลเลย์บอลลีก ความนิยมวอลเลย์บอลหญิงอาจจะหายไป และความพยายามในอดีตก็จะไร้ประโยชน์ ในฐานะแฟนวอลเลย์บอลหญิง ผมขอฝากข้อความที่ต้องบอกว่าหวานอมขมกลืนเอาไว้สักเล็กน้อย ครับผมและนั่นก็เป็นความรู้สึกของแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีใต้นะครับ เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เขาบอกว่า เราต้องเห็นทีมไทยอย่างน้อยๆในรอบรองชนะเลิศ พวกเธอสมควรได้รับมันจากบราซิล ความคิดเห็นต่อไป ท่านนี้เขียนไว้สั้นๆนะครับว่า คุณก็รู้ดีว่าเสน่ห์และความสุดยอดของทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยนั้น มันยากที่จะปฏิเสธ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้แสดงความคิดเห็นว่า ฉันอยากเห็นทีมไทยเข้ารอบสุดท้าย เรามาลุ้นกันเพื่อให้พวกเธอเข้ารอบสุดท้าย มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ซึ่งเป็นความคิดเห็นจากแฟนวอลเลย์บอลชาวอินโดนีเซียนะครับ ท่านนี้เขียนสั้นๆไว้ว่า สนับสนุนทีมไทยเสมอจากอินโดนีเซีย มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ท่านนี้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ทีมไทยได้หัตถยากลับมา คนอื่นๆเลยเล่นได้อย่างอิสระ มีการโจมตีจากทุกทิศทาง พวกเธอไม่ได้เก่งในเรื่องของการโจมตีเท่านั้น แต่เรื่องของการป้องกันก็ยังดีอีกด้วย มือเซตก็ฉลาด หวังว่าพวกเธอจะแข็งแกร่งขึ้นและเฉียบคมขึ้น และคาดว่าจะได้เห็นพวกเธอปะทะกับญี่ปุ่นอีกครั้ง มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ทั้งสองทีมเล่นกันได้ดี แต่ว่าทีมไทยนั้นแข็งแกร่งและมีประสิทธิภาพในการโจมตีมากกว่า พิมพิชยา ฉันรักรอยยิ้มของคุณ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ทีมไทยเล่นกันด้วยรอยยิ้มและความสุขนี่เป็นสิ่งที่น่านับถือมากความอ่อนน้อมถ่อมตนแบบไทยๆที่น่าประทับใจ ความคิดเห็นต่อไป ประเทศไทยทำได้ดีหวังว่าพวกเธอจะทำได้ดีตลอดทั้งสัปดาห์นี้นะ ความคิดเห็นต่อไปกันเลยครับ เป็นกำลังใจให้ประเทศไทยเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศและรอบรองชนะเลิศให้ได้ และฉันก็เป็นอีกคนหนึ่งที่อยากให้ทีมไทยผ่านเข้าไปสู่โอลิมปิกในปี 2024 ด้วยสวัสดีประเทศไทย มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เป็นชาวฟิลิปปินส์นะครับโดยเขาเขียนสั้นๆไว้ว่า ยินดีด้วยประเทศไทยรักและสนับสนุนพวกคุณจากฟิลิปปินส์ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า นัดต่อไปของไทยมันจะยาก คู่ต่อสู้หลักของพวกเธอก็คือแคนาดาและโปแลนด์แต่ว่าแคนาดาจะโชคดีเพราะนัดต่อไปจะเจอกับทีมอันดับต่ำที่สุดในลีก มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ รู้สึกเสียใจกับทีมเกาหลีเมื่อพี่น้องฝาแฝดออกจากทีมทำให้พวกเธอนั้นอ่อนแอลงไป แต่ก็รู้สึกดีใจกับทีมไทยพวกเธอนั้นสมควรได้ไปโอลิมปิกที่ปารีสจริงๆและฉันว่าสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้น ความอกหักจากการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกรอบคัดเลือกที่ผ่านมาที่ญี่ปุ่นจะไม่เกิดขึ้นกับผู้เล่นอายุน้อยและมีความสามารถของประเทศไทยในตอนนี้อีกครั้ง มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ชนะหนึ่งยังเหลืออีก3นัด ชัยชนะครั้งนี้เปิดทางให้สู่อันดับที่8อีกครั้ง ส่วนที่เหลือของสัปดาห์นี้จะเป็นตัวตัดสินว่าถนนสายนั้นยังเปิดอยู่หรือไม่ ความคิดเห็นต่อไปกันเลยครับท่านนี้เขาบอกว่า ทีมไทยมีทีมเวิร์กที่ดีการโจมตีทางเทคนิคนั้นมันน่าทึ่งและก็ทำได้อย่างแม่นยำ ทีมเกาหลีนั้นก็ไม่ได้แย่อะไรพวกเธอยังดูแข็งแกร่งแล้วก็ทะเยอทะยานอยู่ ความคิดเห็นต่อไปกันเลยครับท่านนี้เขาแสดงความคิดเห็นว่า ทีมไทยพัฒนาขึ้นมาได้คะแนนจากการบล็อกและการป้องกัน พวกเธอซ้อมหนักเพียง1สัปดาห์ก่อนที่จะมาที่บัลแกเรียโค้ชฝึกฝนพวกเธอได้ดีมากผู้เล่นในทีมผสมผสานกันได้อย่างลงตัว มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป สาวไทยเล่นทุกอย่างได้อย่างใจต้องการมันสง่างามมากคนไทยเก่งมากรอเชียร์พวกเธอ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้น่าจะเป็นชาวญี่ปุ่นนะครับเขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า สาวๆสร้าง17บล็อกที่ยอดเยี่ยมมันช่างเป็นความบันเทิงจริงๆสนับสนุนทีมไทยเสมอ ความคิดเห็นต่อไปครับ รู้สึกดีใจที่ทีมไทยชนะแต่ฉันก็เข้าใจว่านี่เป็นช่วงเวลาที่อ่อนแอสำหรับทีมเกาหลีใต้ ไทยกับเกาหลีใต้เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันหวังว่าทีมเกาหลีจะกลับมาแข็งแกร่งขึ้นในไม่ช้า ความคิดเห็นต่อไปกันเลยครับท่านนี้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า การจากไปของคิมสร้างความหายนะให้กับทีมเกาหลีเป็นอย่างมากฉันรู้สึกแย่มากๆเพราะฉันเป็นหนึ่งในแฟนๆของพวกเธอและหวังว่าพวกเธอจะกลับมาได้ดีอีกครั้งในปีหน้า เราจะมาปิดท้ายกันอีกสัก2ความคิดเห็นนะครับโดยความคิดเห็นนี้มาจากชาวเกาหลีโดยเขาบอกว่า วันนี้มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ยังขาดอยู่ ความพยายามของเราถูกตอบโต้กลับมันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่มันเป็นอย่างนี้ตลอดเกมการแข่งขัน ฉันภูมิใจกับทีมวอลเลย์บอลหญิงเกาหลีมากกว่าที่จะเสียใจ ทีมคู่ต่อสู้ก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งมากหวังว่าทีมเกาหลีจะใช้เวลานี้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพื่อการแข่งขันในนัดต่อไปหวังว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้นแม้ว่าพวกเธออาจจะพ่ายแพ้ไปตลอดการแข่งขันก็ตาม เราจะมาปิดท้ายก็ด้วยความคิดเห็นนี้นะครับโดยเขาบอกว่า3เกมต่อไปจะเป็นเกมที่ยากมากสำหรับทีมไทย มาดูกันต่อไปว่าอะไรจะเกิดขึ้นเมื่อพวกเธอนั้นต้องเล่นกับทีมยุโรปที่มีรูปร่างสูงกว่าพวกเธอไปเลยไทยแลนด์ ครับผมและนั่นก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นในช่อง YouTube Volleyball World ต่อผลการแข่งขันที่ทีมชาติไทยสามารถเอาชนะทีมชาติเกาหลีใต้ไปได้3เซตรวดนะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างอย่าลืมเขียนมาในช่องคอมเมนต์พูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ